แปด โรคแปลกที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบนโลกแต่มีอยู่จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านเรื่องเล่า เพื่อนๆเคยได้เห็นหรือได้ยินโรคแปลกๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์อย่างเราๆกันบ้างไหมครับ บางโรคอาจเคยได้เห็นทางละคร ซีรีส์ หรือนวนิยาย และหลายคนคงเคยสงสัยว่ามีจริงไหม ผมก็จะบอกว่ามีจริงนะครับ แต่ก็เกิดขึ้นได้น้อยมากๆเลย คลิปนี้ผมขอรวมโรคแปลกๆที่ไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่ก็มีอยู่จริงไหมเพื่อนๆได้รับชมกัน จะมีโรคไหนที่เราเคยได้เห็นได้ยินกันมาบ้างนั้น ก่อนรับชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ หนึ่ง โรคมองทุกอย่างกลับหัว โรคนี้เป็นหนึ่งในโรคประหลาดที่หายากและน้อยคนที่จะเป็น โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้มักจะมองเห็นทุกอย่างกลับหัวบนล่างสลับจากคนปกติ เช่นการอ่านหนังสือหรือดูทีวี ก็จะต้องดูแบบกลับหัว ไม่อย่างนั้นจะดูไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เรียกว่าหาได้ยากมาก อันดับสอง โรคที่มองของเล็กเป็นของใหญ่ โรคนี้เกิดจากความผิดปกติทางประสาท ที่ส่งผลให้ผู้ที่มีอาการมองเห็นภาพที่ปรากฏตรงหน้าผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ทั้งภาพขยายใหญ่ขึ้น หรือหดเล็กลงจนผิดปกติ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออก ก็ให้ลองนึกถึงมุมมองแบบเดียวกันกับตัวละครอลิสในเรื่อง Alice in the Wonderland
You. But now you're back, you.
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่ป่วยเป็นโรคนี้มักจะมีสาเหตุหลักๆมาจากความผิดปกติบางประการในสมองส่วนการรับรู้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นภาวะที่จะนำไปสู่การเกิดไมเกรนในอนาคต เป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ อันดับสาม โรคไม่เคยลืม เป็นโรคที่สมองมีหน่วยความจำมากกว่าคนปกติทั่วไป เป็นภาวะความทรงจำที่คนหนึ่งสามารถจำรายละเอียดประสบการณ์ในชีวิตได้อย่างมากมาย
นี่คือตัวเลข ห้าสิบ ชุดครับ
เก้า สอง สอง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด สอง
ที่สำคัญคนที่เป็นโรคนี้ยังมีจำนวนที่น้อยมากๆอีกด้วย เพราะมีแค่ หกสิบ คนบนโลกนี้เท่านั้นที่จะมีภาวะแบบนี้ได้ โดยโรคนี้เปรียบเสมือนความสามารถพิเศษที่คนคนหนึ่งสามารถจำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้หมดเลย อันดับสี่ โรคศพเดินดิน เป็นโรคที่เกี่ยวกับอาการทางจิตชนิดหนึ่ง ที่ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นตายแล้ว หรือคิดว่าตัวเองมีตัวตนแต่ไร้วิญญาณ ซึ่งชื่อที่เป็นทางการอีกชื่อคือ ภาวะหลงผิดแบบโคทาร์ก เป็นอาการหลงผิดชนิดหนึ่ง แม้จะดูเหมือนไม่อันตราย แต่อันตรายมากๆ เพราะความหลงผิดที่คิดว่าตัวเองตายไปแล้วนี่แหละ ทำให้มนุษย์คิดว่าไม่ต้องกินก็ได้ ไม่ต้องนอนก็ได้ จนส่งผลเสียอื่นๆตามมา และสุดท้ายก็อาจจะเสี่ยงต่อชีวิตเลยด้วยซ้ำ สาเหตุของโรคนี้อาจจะมีสาเหตุที่พบได้จากการกระทบกระเทือนทางจิตใจหรือสมอง อาจจะด้วยอุบัติเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นจริง ทำให้ผู้ป่วยมีอาการฝังใจและหลงผิดได้ดังกล่าว ฉะนั้นหากพบคนใกล้ตัวมีอาการผิดปกติ ควรรีบพาไปพบแพทย์ด่วน อันดับห้า โรคแวมไพร์ โรคนี้จริงๆแล้วเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเลือด ซึ่งอาการของโรคจะแสดงออกมาสองลักษณะใหญ่ๆคือ ทางจิตและทางผิวหนังของร่างกาย ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ ผิวหนังจะเกิดอาการแพ้แสง เป็นแผลผุพองขึ้น หากอยู่ในแสงแดดเพียงไม่กี่วินาที ทำให้ผู้ป่วยกลัวแสงและออกจากบ้านเฉพาะกลางคืนเท่านั้น บางรายมีอวัยวะบางส่วนยื่นออกมา ริมฝีปากก็จะเกิดอาการดึงรั้ง จนมองเห็นฟันชัดเจน การรักษานั้นทำได้จากการถ่ายเลือดในสมัยโบราณ อันดับหก โรคมือเอเลี่ยน จัดว่าเป็นอีกโรคที่ประหลาดและอันตรายที่สุดเลยนะครับ โรคนี้เป็นอาการทางระบบประสาทที่หายาก โดยมักจะส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมมือของตนเองได้ ในบางครั้ง มือของผู้ป่วยอาจจะไปหยิบจับวัตถุที่เป็นอันตราย โดยที่ไม่สามารถยับยั้งมือของตัวเองได้ อันดับเจ็ด โรคกลัวความรัก โรคนี้เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งการถูกทิ้ง การนอกใจ หรือแม้แต่เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคนใกล้ตัว จนกลายมาเป็นปมฝังใจ ทำให้คุณรู้สึกกลัวขึ้นมา และอื่นๆ ซึ่งอาการของโรคนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะแสดงออกทางกาย เช่น สั่นกลัว ร้องไห้ วิงเวียน คลื่นไส้ เมื่อรับรู้ว่ากำลังมีคนพยายามจะมาสานสัมพันธ์กับเรา หรือแสดงออกว่าชอบเรา โดยอาการเหล่านี้มักจะเกิดอย่างไม่มีเหตุผล และควบคุมตัวเองไม่ได้ โรคนี้อาจจะไปสู่ภาวะซึมเศร้าและโรคกังวลได้ครับ อันดับแปด โรคที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง โรคนี้เป็นโรคที่คุณจะคิดไปเองว่า ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีค่า ไม่มั่นใจในตัวเอง โรคนี้ส่วนใหญ่แล้ว มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูง คนที่นิยมความสมบูรณ์แบบ แต่กลับไม่มีความมั่นใจเลย ถึงได้ย้ำคิดย้ำทำบ่อยๆ รวมไปถึงคนที่ชอบกดดันตัวเอง ชอบคิดว่าที่ทำที่พยายามอยู่ทั้งหมดนั้นยังไม่ดีพอ แม้จะได้รับคำชม สรุปง่ายๆ คือถ้าคุณรู้สึกสงสัยในความสำเร็จของตัวเอง หรือไม่พอใจ ไม่มองเห็นถึงคุณค่าของตัวเอง มองแต่ข้อเสียและจุดด้อยของตัวเองบ่อยๆ คุณอาจกำลังจะเป็นโรคนี้อยู่ก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับโรคแปลกที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบนโลกแต่มีอยู่จริง และเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกับแปดโรคเหล่านี้บ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับ